อยากจะเอาหัวใจ
คอลเลกชันใหม่ของกาญจนาพิชัยจิวเวลรี่ในครั้งนี้นะครับเราจะใช้ main theme ว่า All Princess ครับซึ่งจะประกอบไปด้วย Princess of Darkness Princess of Night Princess of Ocean Princess of Wind และที่สำคัญที่สุดนะครับ คอลเลกชันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีไฮไลท์พิเศษ ซึ่งก็คือชุดนี้ครับ Princess of Love
อลังการขนาดเนี้ยไม่ทราบมูลค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ขอบคุณนะครับที่ถาม ชุด Princess of Love ชุดนี้ชุดเดียวเนี่ย มูลค่าก็ประมาณ150 ล้านบาทนะครับ
โอ้
แล้วผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะประกาศว่าผมได้รับเกียรติจากนางแบบกิตติมศักดิ์อย่างคุณณภัสสรวิษณุบัตรที่จะมาเดินแบบให้กับเครื่องเพชรชุดนี้
ทำไมนักข่าวเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ๋อนี่ครับคุณณภัสสรมาพอดีเลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ อ๋อ สวัสดีครับคุณณภัสสรแหมมาได้จังหวะพอดีเลยนะครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณนภศรยังไม่พร้อมไปถ่ายภาพ
<laughs> เอาเป็นว่าขอให้เป็นเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งถ่ายภาพคุณณภัสสรไปลงนิตยสารพวกคุณเลยนะครับ <laughs> คุณณภัสสรครับพอรู้ว่าคุณจะมาเนี่ยนะครับผมให้ดีไซเนอร์เนี่ยเอาชุดที่คุณจะใส่เดินแบบมาให้คุณลองถึงที่นี่เลยนะครับ เอาเป็นว่าคุณณภัสสรเชิญเข้าไปลองข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยจะรีบตามไปดูเลยนะครับ เชิญครับคุณจูนพาคุณณภัสสรไปเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ <laughs> แหมเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วครับ Princess of Love เนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณภัสสรไม่ทราบว่าคุณภัสสรอยากลองชุดไหนก่อนดีคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าคุณโรจน์บอกว่าคุณภัสสรจะต้องเดินแบบสองชุด
คุณนภศรจะไม่ลองชุดอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะที่ฉันมาวันนี้ เพื่อมาคุยกับคุณโรจน์เท่านั้น
คุณเชี่ยว ขอโทษนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำเชี่ยว ทำไมคุณต้องไปพูดกับเขาอย่างนั้นน่ะ
ก็คุณมาเพื่อการนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ผิดด้วยเหรอครับที่ผมพูดไปตรงๆเลย
อ๋อ ที่นี้คุณพูดมาตรงๆได้แล้วเหรอคะ
คุณหมายความว่ายังไง
เปล่า
ผมจะออกไปตามเขาเข้ามา คุณจะได้บอกยกเลิกไปให้จบ
มีมารยาทบ้างได้ไหมคุณน้ำเชี่ยว คุณไม่เห็นหรอว่าคุณโรจน์เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่อ่ะ คุณจะให้ฉันไปหักหน้าเขาอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
คุณต้องการรักษาหน้าเขาขนาดไหนหรอครับ ไหนๆคุณก็ต้องบอกยกเลิกอยู่แล้ว หรือที่คุณมาวันนี้ คุณไม่ใช่แค่ต้องการมาบอกยกเลิก แต่ต้องการให้เขามาง้อ
คุณ
หรือไม่จริงครับ
อ๋อนี่คุณทั้งสองคนนะคะ เลิกเถียงกันสักทีเถอะค่ะ รอให้คุณโรจน์เขาให้สัมภาษณ์นักข่าวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยคุยกันก็ได้นี่คะ จะบอกช้าหรือบอกเร็วอะวันนี้อะพัดเขาก็ตั้งใจมาบอกยกเลิกคุณโรจน์อยู่แล้ว เขาไม่เปลี่ยนใจแน่ค่ะคุณน้ำเชี่ยว จริงไหมพัด
เดี๋ยวผมจะออกไปรอข้างนอกนะครับ ถ้าเขาปฏิเสธกันเสร็จแล้ว ให้ตามไปเจอผมข้างนอกนะครับ
ที่รักเหรอ คือตอนนี้ผมรอคุณอยู่หน้าห้างคุณอยู่ไหนอะ อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวผมไปหาคุณเองแค่นี้นะ
เดี๋ยวคุณ หยุดก่อนคุณเดี๋ยวคุณ คุณ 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 แกมาทำอะไรที่นี่ ฉันถามว่าแกมาทำอะไรที่นี่
ก็เมื่อกี้คุณไม่ได้ยินผมคุยกับแฟนผมอะผมนัดเจอแฟนผมที่นี่ไง
โกหก
โอ้ย
บอกมา
โอ้ยบอกแล้วบอกแล้วบอก ก็ได้แต่คุณต้องบอกผมก่อนนะผมเจ็บ ไปดิ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับ โทษนะครับ ลิน มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เชี่ยว โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรมากหรือเปล่าลินคือผมกำลังรีบอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เจ็บมากเหรอลิน
ค่ะลินเจ็บมากเลยอะเชียวพาลินไปนั่งตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะโอ๊ย โอ๊ย
คือคุณนภัสสรมายกเลิกการเดินแบบกลางคันแบบนี้เนี่ยผมจะตั้งตัวยังไงล่ะครับผมเพิ่งบอกนักข่าวไปเมื่อตะกี้นี่เองว่าคุณนภัสสรจะมาเดินแบบชุดฟินเล่กับผมอ่ะ
แต่ฉันจำเป็นต้องถอนตัวจริงๆค่ะ คุณหาคนอื่นเดินแทนฉันแล้วกันนะคะ
แต่ผมจะหาทันได้ไงเลยครับตอนนี้อ่ะ
นี่คุณ เข้าใจยายพัดเขาหน่อยสิคะ อย่าตือเขาอีกเลย
ก็แต่ผมไม่เข้าใจจริงๆนี่ครับว่า
คุณโรดคะ ฉันต้องไปแล้วอะไว้คุยกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ขอโทษค่ะ
คุณนภัสสรคุณนภัสสรครับ
เร็วเข้า คุณเชื่อเขาไปไหนอ่ะ
ผมดูสิ
เจ็บจังเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ผมดูให้
โอ๊ย
พัด หาไม่เจอเลยอะ มันหลบอยู่นี่เองเหรอคะ คุณบอดี้การ์ดของฉัน
เชี่ยวต้องกลับไปทำงานแล้วใช่ไหมคะ เชี่ยวไปเถอะค่ะลินอยู่คนเดียวได้ ต้องขอโทษคุณนภัสสรด้วยนะคะ คุณคงไม่ตำหนิเชี่ยวใช่ไหมคะ ที่เขาไม่อยู่กับฉัน
ฉันคงไม่ตำหนิเขาหรอกค่ะ เชิญตามสบาย
เดี๋ยวครับคุณนภัสสร
เชี่ยวค่ะ ขอบคุณเชี่ยวมากเลยนะคะที่เชี่ยวเป็นห่วงลินน่ะ เชี่ยวดีกับลินจริงๆค่ะ
ครับ
ในศักดิ์ของคุณเนี่ยทำน้ำเชี่ยวไหวตัวทันเกือบโดนจับได้แล้วโชคดีนะคะที่ลินไปช่วยไว้ทันน่ะ ลินบอกคุณแล้วว่าเชี่ยวเขาเป็นมืออาชีพเขาเก่งมากคุณต้องบอกคนของคุณนะคะว่าให้ระวังตัวมากกว่านี้
คุณนภัสสรคุณนภัสสรครับ คือเมื่อกี้ที่ผมมาจากร้าน
คุณไม่ต้องอธิบายหรอก ฉันเห็นหมดแล้ว
คุณนภัสสรคุณนภัสสร
งานเดินแบบเครื่องเพชรของนายโรดครั้งเนี่ย เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะลักพาตัวผู้หญิงคนนั้น แกห้ามทำพลาดเด็ดขาด
ครับนาย
นี่คุณเลือกชุดอะไรมานี่มันผ้าพันต้นไม้ชัดๆผมจะบอกหม่อมแม่
คุณโรสคะ
ว่าจะไม่ให้ตัดชุดกับคุณอีก
ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ฉันจะเดินแบบให้คุณ ใหญ่พัด
จริงเหรอครับคุณนภัสสรคุณนภัสสรพูดจริงนะครับ
ค่ะ และครั้งนี้ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะยังไงฉันก็จะเดินแบบให้คุณค่ะ รบกวนคุณโรจน์ช่วยเลือกชุดให้ฉันด้วยนะคะ ฉันเชื่อว่าคุณโรจน์จะต้องเลือกได้ถูกใจฉันแน่นอนค่ะ
โอ้แน่นอนครับคุณนภัสสรทุกอย่างที่คุณนภัสสรต้องการนะครับบอกผมได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ แล้ววันงาน ฉันฝากบอกคุณน้าบัญชาของคุณด้วยนะคะ ว่าฉันฝากความปลอดภัยไว้กับเขา เพราะบริการของฉันคงจะพึ่งพาอะไรไม่ได้
ฉันก็คงจะไปงาน โดยที่ไม่มีเขา ทุกอย่างฝากไว้กับคุณนะคะคุณโรจน์
คุณนภัสสรครับ คุณนภัสสรวางใจได้เลยนะครับ ผมจะดูแลคุณนภัสสรอย่างดีที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ เราเจอกันนะครับคุณนภัสสรนางฟ้าของผม <laughs> เฮ้ย ฉันละดีใจจริงๆที่ไม่ต้องทนเห็นหน้าจืดๆของนายอีก
คุณนภัสสร ไหนคุณว่าจะปฏิเสธเขาอะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมคุณถึงรับปากเดินแบบให้เขาแถมไม่ให้ผมไปคุ้มครองคุณในงานอีกอะ
เพราะคุณว่าเขาดูแลฉัน เขาดีกับฉัน และฉันก็คิดว่างานนี้ฉันต้องปลอดภัย และฉันก็ไม่เชื่อด้วยว่าคุณจะสนใจความปลอดภัยของฉัน
ทำไมคุณคิดอย่างนั้นนะ
แล้วที่คุณทิ้งฉันไว้ที่ร้านคุณโรจน์ แล้วแอบมาเจอกับแฟนเก่าคุณอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ ฉันไม่ว่าอะไรคุณหรอกนะ ถ้าคุณจะรักใครชอบใคร แต่นี่คุณทิ้งฉัน คุณทิ้งหน้าที่ แล้วแอบมาพอดรักกับแฟนเก่าคุณอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเกินเลยอย่างที่คุณเข้าใจนะแต่เรื่อง
ฉันไม่ต้องการรู้หรอกนะว่าคุณไปทำอะไรกันมาบ้างอะ แต่ฉันแค่สงสัย ว่าเมื่อไหร่คุณจะรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทำตัวเป็นบอดี้การ์ดที่ดีแล้วก็เลิกเอาเวลางานหลบไปหาแฟนเก่าคุณสักที
คุณนภัสสร
พอเถอะค่ะ มีอะไรเนี่ยกลับไปคุยกันต่อที่บ้านเถอะนะคะ